วันนี้หิมะก็ ตกเหมือนฝนตกลินนะคะเหมือนฝนตกลิน ตก ทั้งตั้งแต่เช้า ตอนนี้ จะมืดแล้วนะคะมืดละจะมืดละ ก็ยังตกอยู่นะคะแต่ปล่อยๆนะคะปล่อยๆเหมือน เหมือนฝนตกปล่อยๆบ้านเรานะคะ จะตกเม็ดเล็กๆเป็นละอองนิดหน่อยแล้วก็เกาะตกบน ดูขอบหน้าต่างเกาะบน กิ่งไม้นะคะเพราะว่าที่นี่ใกล้ทะเลนะคะ สุขสันต์วันจันทร์นะคะวันจันทร์เป็นวันที่เราหยุดโรงเรียนนะคะปิดเทอมน้อยนะคะกับบรรยากาศวันนี้ดีหน่อยนะคะ วันนี้ดีหน่อยวันนี้ไม่มีฝนไม่มีหิมะนะคะ บ่ายแล้วนะคะบ่ายแล้ว ดูสิคะบรรยากาศเมื่อวานกับวันนี้ต่างกันนะคะ วานกับวันนี้ต่างกัน หิมะก็ไม่ยอมลดถอยนะคะเกือบเมตรนะคะเกือบเมตร เห็นไหมคะทางเดินนิดเล็กๆ เห็นไหมคะท่วมหมดแล้ว สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ลืมท่านี้กันหรือยังคะคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ท่าประจำตัวนะคะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะวันจันทร์วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ปีนี้คุณป้าก็อายุครบ หกสิบสามพอดีเลยนะคะหกสิบสามเต็มเลยนะคะแล้วก็ย่างหกสิบสี่นะคะทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดพอดีเลยค่ะเป็นวันพิเศษสำหรับคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ สำหรับคุณป้าสายเปรี้ยวแล้วก็วันนี้ก็จริงๆต้องไปโรงเรียนนะคะแต่วันนี้ไม่ต้องไปเพราะว่าเป็นปิดเทอมน้อยนะคะเป็นปิดเทอมน้อยเป็นปิดหน้า เป็นปิดเทอมหน้า winter นะคะหน้าหนาวนะคะเขาจะมีปิดอาทิตย์หนึ่งนะคะปิดอาทิตย์หนึ่งให้นักเรียนพักผ่อนอยู่บ้านนะคะเพราะว่าหน้าหนาวมัน เขาก็จะมีทุกทุกทุกหน้านะคะจะมี winter ก็จะอาทิตย์หนึ่งแต่ summer จะนานหน่อยนะคะ summer จะปิดให้สองเดือนเลยนะคะสองเดือนก็หมายถึงว่าเราจะกลับบ้านได้นะคะทุกคนคือปิดสองเดือนนะคะเด็กๆก็ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปเที่ยวต่างประเทศอะไรกันอย่างนั้นกับผู้ปกครองนะคะ บางทีผู้ปกครองเขาก็รอลูกด้วยนะคะที่จะกลับเมืองไทยหรืออะไรเงี้ยก็บางทีค่าบางครั้งก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็จะแพงหน่อยนะคะช่วง summer นะคะทุกคนเพราะว่าปิดเทอมพอดี อ่าวันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็จะ เอ่อเราจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ใช่ไหมคะสำหรับการอยู่เมืองนอกนะคะ การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกว่าเป็นยังไงโอ้ มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้นะคะทุกคน เราเป็นคนระมัดระวังนะคะ แต่สามีของเราเขาเกิดอยู่ที่นี่ ความระมัดระวังเขาเลยไม่ค่อยมีนะคะ เราเลยคิดว่าโอ้โหพอเกิดกับคุณสามีแค่นั้น เราก็เลยกลัวไปเลยนะคะ กลัวความกลัวเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ เมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยกลัวนะคะ ปีที่แล้วเรายังไปเล่นสกีเลยนะคะ ไปหัดเล่นสกีมีล้มบ้าง ก็เจ็บบ้างนะคะ แต่ปีนี้โอ้โหคุณสามีโดนหนักเลยนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะ บางทีเราไม่เคยคิดและเขาก็ยิ่งไม่เคยคิดนะคะ เพราะเขาเกิดอยู่กับหิมะนะคะ มีอะไรไปฟังกันนะคะ พอเกิดเหตุการณ์นี้มานะคะ ความรู้สึกของเราก็เลยโอ้โห จะอยู่ไหวเหรอ เมืองหนาวนะคะ มีแต่หิมะ แต่ละปีนี่ อย่างปีนี้หิมะตกหนักมากๆเลยนะคะ ทุกคนตกประมาณ เราต้องอยู่กับหิมะประมาณสี่เดือนนะคะ บางปีก็จะไม่เห็นพื้นดินเลยนะคะ สี่เดือนนี่นะคะ จะไม่เห็นเลยนะคะ จะเห็นแต่หิมะขาวๆไปหมดเลยนะคะ เอาคือเกิดอุบัติเหตุนะคะ กับคุณสามีนะคะ คุณสามีน้ำหนักร้อยกับสี่กิโลนะคะ บังเอิญวันนั้นจะไปส่งคุณป้าสายเปรี้ยวไปโรงเรียนแต่เช้า เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว บังเอิญมันหิมะตกลงมาปกคลุมพื้นที่เป็นน้ำแข็งนะคะ ก่อนหน้านั้นมันจะมีหนาวใช่ไหมหนาวสิบกว่าองศา น้ำแข็งอ่ะหิมะมันก็เลยละลายนะคะ ละลายกลายเป็นน้ำแข็ง พอดีวันต่อมาหิมะก็ตกนิดหนึ่งนะคะ ประมาณ เซนสองเซนนี่นะคะ คือปก ปกจากทางเดินของเรานะคะ มันทำให้เราเดินเหินไม่สะดวกนะคะ คือเรามองไม่เห็นพื้นที่เป็น เป็นน้ำแข็งข้างล่างนะคะ แฟนก็เลยหกล้มนะคะ หกล้ม โอ้โห ดูนะคะ หกล้มหนักมากนะคะ น้ำหนักตั้งร้อยสี่กิโลแล้วหน้าฟาดกับพื้นเลยนะคะ หน้าฟาดกับพื้น โห เราตกใจมากเลย พูดภาษาก็ยังไม่เก่ง ถ้าเกิดจะโทรอัมบัลลหรืออะไรเงี้ย ก็ต้อง อื้อหือ วันนั้นเราจะโทรเหมือนกันนะคะ แต่แฟนลุกขึ้นมา แล้วก็พยุงแฟนลุกขึ้นมา แล้วก็เช็ดหัวเขานะคะ ที่มีเลือดนะคะ ทุกคน เลือดหัวแตก หน้าฟาดไปกับพื้น คนร้อยสี่กิโลนะคะ ทุกคนฟังดู ร้อยสี่กิโลแล้วก็หน้าฟาดกับพื้น หัวตรงเนี้ย แตกเลยนะคะ แตกแบบเลือดไหลเลยค่ะ แล้วก็แขนข้างข้างซ้ายข้างขวานะคะ แขน เอ้ย แขนข้างซ้ายของแกนะคะ แขนข้างซ้ายของแกก็จะ เจ็บดีนะ บุญแล้วนะคะ ที่มันไม่หักนะคะ เป็นบุญเท่าไหร่แล้วที่ไม่หัก หัวก็ดีว่าข้างหน้าลงนะคะ ถ้าเป็นข้างหลังลงนี่ส่วนใหญ่ประสาทของเราจะอยู่ด้านหลังนะ ประสาทของเราจะอยู่ด้านหลัง บางคนจะหลับไม่ตื่นเลยนะคะ แต่ปีนี้เป็นปีแบบ รุนแรงมากนะคะสำหรับหน้าหนาวของของนอร์เวย์นะคะตามโรงพยาบาลต่างๆนี่นะคะ มีคนไปรอเข้าคิวโรงพยาบาลเดียวกันอย่างแบบนี้นะสองสามร้อยกว่าคนรอเช็คแขนเช็คขาแบบเพราะว่าลื่นนะคะขณะเขาอยู่กับหิมะเขายังลื่นเลยนะคะนับภาษาเราอะไรกับเรานะคะ อายุก็เยอะแล้วเราโหอะไรไม่มีด้วยนะคะทุกคน สุดยอดมากๆเลยนี่คือคุณป้าสายเปรี้ยวก็อาจจะเปลี่ยนความคิดนะคะหลังจากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ แต่ต่อไปก็อาจจะเปลี่ยนแล้วค่ะหน้าหนาวคงกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะแต่ตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้ต้องเรียนให้จบก่อนรออีกประมาณปีสองเดือนนะคะคุณป้าสายเปรี้ยวก็จะอยู่ครบสามปีนะคะถ้าอยู่ครบสามปีคุณป้าสายเปรี้ยวก็สามารถที่จะออกไปนอกนอร์เวย์ได้ มากกว่า ภายในระยะสามปีนี่นะคะคุณป้าสายเปรี้ยวจะออกนอกประเทศนอร์เวย์ได้ประมาณสองร้อยวันนะคะ ถ้าหลังจากสามปีแล้วนะคะหลังจากสามปีแล้วอยู่ครบตามจำนวน ที่ทาง รัฐบาลเขา กำหนดไว้ให้เรานะคะว่าอยู่ครบสอง สามปีแล้วก็ออกนอกประเทศได้ไม่เกินสองร้อยวันแล้วก็เรียนให้จบภายในกี่ กี่ชั่วโมงชั่วโมงนะคะก็จะครบกำหนดของคุณป้าสายเปรี้ยวแล้วนะคะคุณป้าสายเปรี้ยวก็สามารถ ออกนอกประเทศได้เดือนเอ้ยปีละนะคะปีละไม่ต่ำกว่าครึ่งครึ่งหนึ่งคืออยู่นอร์เวย์ครึ่งหนึ่งอยู่ออกนอกนอร์เวย์ได้ครึ่งหนึ่งนะคะแต่ถ้าเราไปแถวยุโรปเนี่ยเขาจะไม่คิดนะคะเพราะเราไม่ได้ปั๊ม เราเป็นเอ่อ เอ่อไอ้นั่นนะคะเป็นประเทศใกล้เคียงกันนะคะเราจะไม่ได้ปั๊มพาสปอร์ตอันนั้นก็ไม่นับนะคะไปแบบแถวสเปนแถวอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่นับนะคะเพราะว่าเราไม่ได้จำไม่ได้ปั๊มพาสปอร์ตนะคะก็ไม่มีคำว่าออกนอกประเทศนะคะไปแถวสเปนอิตาลีฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเราไปได้นะคะไม่นะแต่ถ้าเราไปเมืองไทยไปญี่ปุ่นไป อเมริกาไปออสเตรเลียไปนู่นเขาก็จะนับว่าเราออกนอกประเทศนะคะเราก็จะเสีย ถ้าเราออกนอกประเทศนานเกินไปนะคะเขาก็การ อะไรสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เราจะเป็นพลเมืองของของเขานะคะก็จะไม่ได้ประมาณนั้นนะคะเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะคะ เอ่อเราก็มาฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะเอ่อ ถ้าเป็นคลิปหน้าคุณป้าสายเปรี้ยวก็จะมาอัปโหลดบ้านของคุณป้าสายเปรี้ยวให้ดูนะคะว่าครบสองเดือนแล้วไปถึงไหนนะคะจ่ายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าครบสองเดือนก็จ่ายไปประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้จ่ายไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเราจะจ่ายอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าบ้านของคุณป้าสายเปรี้ยวจะถึงไหนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันวิดีโอหน้านะคะ Hi we see next video ค่ะ Thank you for say เอ้ย <laughs> เห็นไหมคะพูดภาษาอังกฤษกับภาษา not ติดกันเลย <laughs> โอเคนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย